เกมนี้ Play and Earn ยังไง จะหา TSX Token ได้ที่ไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแผ่ Tokenomic ของเกมนี้ให้ดูกันครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเกม TSX by Astronize นะครับเป็นเกมรูปแบบของ Play and Earn ดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าการที่จะ earn จากเกมนี้ต้องทำยังไงกันบ้างครับแล้วว่าใครยังไม่ได้เล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับก็ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับก่อนที่เราจะเริ่มหา TSX Token แล้วก็ TSX Coin นะครับเรามาดูก่อนว่า TSX Token เนี่ยทำอะไรได้บ้างครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่แผนผัง Tokenomic ของตัวเกมกันนะครับผมก็ตรงนี้นะครับจะเห็นว่า TSX Token นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผมสิ่งที่ TSX Token ทำได้นะครับหลายอย่างเลยครับคือแทบจะทั้งหมดเลยนะฮะก็คือในส่วนนี้นะครับคือการซื้อของในตัวเว็บนั่นเองนะครับก็คือตรงนี้ครับก็คือส่วนตรงนี้นะครับเรียกที่ว่าเว็บ web shop ตรงนี้นะฮะตรงนี้นะครับที่ก็บอกว่าใช้ web shop ก็คือเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาซื้อตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ในส่วนตรงนี้เขาจะใช้เหรียญเป็นตัว K ครับนะครับเหรียญ K ครับเนี่ยเห็นไหมซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ได้มีระบบในการแปลงเหรียญนะครับระหว่าง K ครับแล้วก็ TSX Token นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีระบบการแปลงเหรียญนะครับหรือว่ามีการซื้อขายเหรียญตัว TSX Token นะครับผมในตอนนี้ก็คือเขาจะมีการขายกันแบบ peer to peer ก็คือขายคนต่อคนนะครับก็คือเอาเอาตังบาทมาเอา TSX Token ไปนะครับก็คือเป็นการขายแบบคนต่อคนนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราขายเราได้เงินมาเนี่ยเราสามารถจะมาแปลงเป็นตัว K ครับนะครับแล้วก็เข้ามาซื้อที่นี่นั่นเองนะครับผมนี่คือส่วนที่หนึ่งนะครับสำหรับในส่วนที่สองนะครับที่ TSX Token ทำได้นะครับก็คือไปซื้อของใน Astronite Market นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะไปซื้อ NFT นะครับจากตัว Market ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็สามารถทำการ redeem ออกมานะครับให้กลายเป็น game item นะครับเพื่อที่จะเอาตัวนี้เนี่ยเข้าไปใช้ในเกมนั่นเองนะครับผมอ่าในฝั่งทางซ้ายฝั่งนี้นะครับเป็นส่วนของเกมนะครับฝั่งทางขวาฝั่งนี้นะครับจะเป็นส่วนของทางเว็บแพลตฟอร์มของ Astronite นะครับส่วนนี้ก็คือ Astronite Market นะครับก็จะเห็นว่าจะมี NFT ที่หลายๆคนนะครับมิ้นออกมาแล้วก็มาขายกันเรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้เห็นไหมมีค่อนข้างเยอะเลยครับนี่ก็มีทั้งสัตว์ขี่นะครับมีอาวุธแล้วก็มีเหล่าขุนพลทั้งหลายนะครับผมนี่เห็นไหมเนี่ยฉังเฟยฉังเฟยนี่ก็คือเตียวหุยนะครับเนี่ยกวนอูนะครับเตียนใช่ไหมเล่าปี่นะครับก็จะมีคนเอาไอเทมต่างๆมาขายนะครับที่เป็น NFT นะครับผมถ้าถามว่าทำไมถึงต้องมี NFT หรือว่าตัว Astronite Market นะครับผมก็จะอธิบายให้ฟังอย่างนี้ว่าคือจริงๆตัวเกมนะครับเขาไม่ได้มีระบบการซื้อขายภายในเกมด้วยกันเองนะครับนั่นหมายความว่าผู้เล่นแต่ละคนที่เล่นไปเนี่ยก็จะได้ไอเทมเป็นของตัวเองนะครับซึ่งเราไม่สามารถจะไอเทมที่แบบเราไม่ใช้หรือว่ามันเทพๆเราอยากจะไปขายเพื่อเป็นเงินเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ดังนั้นก็จะมีระบบ Blockchain ขึ้นมาที่เป็นตัว NFT นะครับมารองรับในส่วนนี้ทำให้เราสามารถเอาไอเทมจากในเกมนะครับออกมาไว้ในชีวิตจริงได้ก็คือมาอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับกระเป๋าของคัพหรือว่ากระเป๋าของ MetaMask ของเรานั่นแหละครับเสร็จแล้วเราก็สามารถตัวนี้ไปตั้งขายใน Market ของ Astronite Market ตัวนี้ได้นั่นเองครับผมการทำแบบนี้ก็เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นนะครับสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทำให้เราได้ไอเทมที่ต้องการได้มากขึ้นนั่นเองนะครับและส่วนที่สามที่ TSX Token ทำได้นะครับก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับจากเหรียญ TSX Token ให้กลายเป็น TSX Coin หรือว่าเหรียญ TSX นั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญ TSX เนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นฝั่งของตัวเกมแล้วนะครับก็คือเราจะใช้ตัวเหรียญ TSX เนี่ยไปทำอย่างอื่นนั่นเองนะครับซึ่งเหรียญ TSX Coin นะครับสามารถนำมาใช้ในการอัปเกรดยุทธภัณฑ์เทพหรือเสริมพลังวิญญาณและใช้ในระบบต่างๆของรูนได้ครับผมหลังจากที่เรารู้นะครับว่า TSX Token ทำอะไรได้บ้างต่อไปเรามาดูวิธีการหา TSX Token กันบ้างครับถ้าจากแผนผังตัวนี้นะครับ Tokenomic ตรงนี้คุณจะเห็นว่า TSX Token เนี่ยนะครับมีการหาเพียงอย่างเดียวได้เลยก็คือจะได้มาจากการแปลงเหรียญ TSX นะครับให้กลายเป็น TSX Token นั่นเองนะครับในเมื่อมันมีแค่วิธีการเดียวเลยนะครับที่จะได้มานะครับวิธีการหาของมันก็คือถ้าที่เห็นนะครับมีอยู่อย่างเดียวเลยที่มีลูกศรเข้ามาก็คือได้จากนักขุดนั่นเองนะครับหรือว่าปาโต้เยานักขุดนะครับคือตัวปาโต้เยานักขุดเนี่ยลักษณะการได้มาก็คือมันทำการขุดแล้วเราก็จะได้ตัวเหรียญตัวนี้ออกมานะครับซึ่งการขุดเนี่ยก็จะต้องใช้อาหารซึ่งเราจะต้องฟีดอาหารให้กับมันนี่ก็คือเราจะต้องใส่อาหารให้กับนักขุดเมื่อนักขุดทำงานเราก็จะได้เหรียญ TSX ออกมานั่นเองครับผมถ้าเราสืบกลับไปนะครับเราจะหาตัวอาหารตรงนี้ได้อย่างไรนะครับสำหรับการขุดนะครับก็จะง่ายๆแค่ว่าเราไปกดที่ด้านขวาตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็มาที่ตรงขุดเหรียญตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีทั้งหมดสี่ตัวนี้นะครับที่จะทำการขุดให้เราซึ่งสิ่งที่คุณจะต้องรู้นะครับอันดับหนึ่งก็คือด้านล่างตรงนี้นะครับทุกคนนะครับสามารถขุดได้จนเหรียญตรงนี้เนี่ยหมดจนกลายเป็นศูนย์นะครับอันนี้คือเหรียญของทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็จะทำการขุดต่อไปนะครับจนกว่าตรงนี้จะหมดแล้วหนึ่งวันก็จะทำการรีเซ็ตนะครับอย่างที่สองที่คุณต้องรู้นะครับก็คือคนงานต่างๆเหล่านี้นะครับหลังจากที่เราให้อาหารไปหมดแล้วเนี่ยมันจะทำการขุดได้แค่ทีละตัวแล้วก็ตัวที่เก่งที่สุดจะทำการขุดก่อนเสมอนะครับเสร็จแล้วเมื่ออาหารหมดตัวถัดไปถึงจะขุดนั่นเองนะครับสามอาหารนะครับที่หามาตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามวิธีนะครับที่สามารถหาได้หนึ่งนะครับการตีมอนเลเวลหกสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับผมก็จะได้มีโอกาสได้ตัวนี้มานะครับก็คือไอ เนี่ยซาลาเปาเนื้อทั่วไปเนี่ยนะครับอย่างที่สองนะครับก็คือการส่งคนงานออกไปนะครับผมไปหาของอย่างตรงนี้นะครับก็เข้ามาที่ด้านล่างนี้เหมือนเดิมแล้วก็ไปที่การส่งตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วคุณจะเห็นว่าเนี่ยอันนี้คือการส่งไปนะครับตอนนี้ผมส่งไปสองตัวนะครับตัวแรกเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะได้แพ็คค่าอิ่มตรงนี้นะครับซึ่งจะมีเนี่ยขาหมูชั้นเยี่ยมอะไรพวกนี้เนี่ยพวกนี้คืออาหารทั้งนั้นนะครับที่สามารถจะเอาไปใช้ในการขุดได้นั่นเองนะครับ อ่านี่ผมรับมาเลยนะไม่รู้ได้หรือเปล่าได้ซาลาเปาเนื้อมาอันหนึ่งนะฮะสังเกตว่าเมื่อกี้ผมจะได้ซาลาเปามาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับวิธีที่สามนะครับก็คือการซื้อด้วยทองตำลึงนั่นเองนะครับโดยให้เราเข้ามาที่ร้านค้าตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเข้าไปที่แพ็คของขวัญพิเศษตรงนี้นะครับเลื่อนมาทางขวาสุดเลยฮะถุงนำโชคสุ่มค่าความอิ่มนะครับตัวเนี้ย สองจุดเก้าเก้า เหรียญก็ประมาณร้อยหนึ่งได้ครับร้อยกว่าบาทนิดๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม วิธีในการหามาได้นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการป้อนนะครับก็คือเราแค่กดตรงนี้นะป้อนอาหารเข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะทำเริ่มทำการขุดทันทีนะครับหลังจากที่เราได้เหรียญตัว TSX Coin มานะครับเราจะมาแลกเปลี่ยนจากเหรียญ TSX Coin ให้เป็นโทเค็นได้อย่างไรนะครับมาดูกัน วิธีการแรกนะครับคุณจะต้องเข้าไปที่ตรงตลาดตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วการเข้าตลาดเนี่ยจะต้องมีเลเวลตั้งแต่ หกสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับผมแต่ตรงนี้ผมยังไม่ถึงนะฮะแต่ว่าผมเคยกดเข้าไปดูแล้วล่ะตอนที่ผมทำการผูกตัว wallet นะครับคือมันจะโชว์ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันทำยังไงนะครับหลังจากที่คุณเข้ามาในตลาดเรียบร้อยนะครับคุณก็จะเห็นว่าตรงนี้จะมีฟังก์ชันที่เขียนว่าแลกเปลี่ยนเหรียญนะครับคุณก็จะเห็นว่าตรงนี้จะมี TSX Coin นะครับอยู่ข้างบนตรงนี้ก็คือเป็นรูปของตัวปาโตเยานะครับแล้วก็ TSX Token นะครับก็จะเป็นรูปเนี่ย TSX ใหญ่ๆนี่นะครับ ลักษณะการแลกเปลี่ยนนะครับก็คือเราจะทำการแลกเปลี่ยนได้สองแบบคือเราจะเอา TSX Coin นะครับเปลี่ยนเป็น TSX Token โดยการที่เราก็กรอกจำนวนที่เรามีตัว coin นะครับ เปลี่ยนให้เป็นโทเค็นเท่าไหร่นั่นเอง สิ่งที่ต้องใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือยันแลกโทเค็นนั่นเองนะครับตัวนี้เราก็ใช้ยันแลกโทเค็นในการแลกเปลี่ยนให้มาเป็นตัว TSX Token ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนจาก TSX Token นะครับเปลี่ยนให้กลายเป็น coin เราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับก็คือสามารถทำได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับยันที่ใช้แลกเปลี่ยนโทเค็นนะครับก็สามารถไปซื้อที่ร้านค้าได้เช่นเคยนะครับผมที่เดิมนะครับหลังจากที่ทำการแลกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถมากดได้ที่คลังเก็บของ Multiverse นะครับแล้วก็กดรับทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการที่เราจะได้รับตัว TSX Coin เข้ามาในเกมนั่นเองครับวิธีการถัดไปก็คือเราจะทำการขาย NFT นะครับเพื่อที่จะเอาตัวโทเค็นตัวนี้มานั่นเองนะครับที่เราจะ earn มันนะแต่ก่อนที่เราจะขาย NFT นะครับเราก็จะต้องสร้าง NFT ก่อนก็คือการ mint NFT นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการสร้าง NFT นะครับก็คือให้เราเข้ามาที่เดิมนะครับในตลาด Multiverse ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กดไปที่สร้าง NFT นะครับแล้วเราก็เลือกของที่เราต้องการสร้างเข้ามานะครับผมแล้วก็ส่งไปที่ตลาดนะครับแต่ว่าในการที่เราจะทำการ mint NFT นะครับจะต้องใช้ค่าธรรมเนียมอย่างหนึ่งก็คือยัน Multiverse นะครับซึ่งเราสามารถไปซื้อได้ได้ราคา ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญนะครับหรือว่าประมาณ สามสิบห้า บาทนั่นเองนะครับก็ถือว่าไม่แพงเนาะซึ่ง NFT หนึ่ง ชิ้นนะครับจะต้องใช้ยันหนึ่งอันนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าค่าธรรมเนียมในการแปลงเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะครับหลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถส่งไปที่ตลาดตัว เอ เอส ซี ตรงนี้ได้นะครับกดเข้าไปแล้วก็จะขึ้นตรงนี้ว่าจะถูกเก็บไปที่ตัว Astronite Marketplace เรียบร้อยแล้วนะครับและที่เรามิ้นออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปที่ตัว Astronite Market นะครับจะอยู่ทางด้านขวาบนนะครับให้เรากดไปที่ตัว My NFT นะครับเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าไอของของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับเราก็สามารถกดที่ sell ตรงนี้ได้นะครับหลังจากกด sell แล้วนะครับเขาก็จะให้เราใส่ตัวราคาเข้าไปตรงนี้นะครับผมเมื่อเราใส่ราคาเสร็จแล้วเราก็กดที่ sell ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นตัว NFT ของเราก็จะเข้าไปอยู่ใน Astronite Market นั่นเองครับอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากแนะนำให้รู้จักนะครับก็คือแพลตฟอร์มของ Galxe นั่นเองนะครับสำหรับ Galxe ก็จะเป็นแพลตฟอร์มทางเว็บสามนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย TSX ร่วมกับ Galxe นะครับได้ทำการจัดกิจกรรมขึ้นมานะครับที่เราสามารถหา TSX Coin ได้นะครับโดยที่เราสามารถเข้ามาที่ตรงนี้นะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมี quest ต่างๆเกิดขึ้นนะครับโดยที่ตรงนี้จะมี quest ที่บอกว่า จะได้ TSX Token ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ point ของ Galxe ออกมานะครับ ซึ่ง point ของ Galxe ตรงนี้เราสามารถที่จะเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นของอย่างอื่นในแล้วแต่ว่าเขาจะให้แลกเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับในแต่ละแคมเปญของเขา ตรงนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ลองไปสมัครกันดูนะครับ ไปติดตาม follow เอาไว้เผื่อว่าจะมีการแจกเหรียญก็จะได้เข้ามารับในนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะสรุปว่าการที่เราจะได้มาซึ่งการ earn ของตัวเกมนะครับก็ขึ้นอยู่กับ TSX Token นั่นเองนะครับก็วิธีการก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับผมก็ไว้ติดตามในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับยังไงฝากกดแชร์และ subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนครับ bye ครับ